กบ ปภัสรา ซินเดอเรลล่าเมืองไทยรับแยกห้องนอนสามีนานแล้ว ซินเดอเรลล่าเมืองไทย กบ ปภัสราพร้อมครอบครัวมาออกรายการคุยแซ่บโชว์ ยอมรับแยกห้องนอนกับเอ๋พรเทพมานานแล้ว เผยเหตุผลเข้าใจได้ทำเอาพิธีกรเหวอหนักเมื่อกบ ปภัสรา ยอมรับแยกห้องนอนกับเอ๋พรเทพมานานแล้ว ได้ยินแล้วตกใจ แต่เมื่อฟังเหตุผลก็เข้าใจได้ พร้อมเล่าวีรกรรมสามีสมัยหนุ่ม เจอข้อความจากสาวปริศนาส่งมาบอกให้เลิกยุ่ง ยื่นคำขาด หากจะเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกัน ต้องหยุดทุกอย่าง ความเจ้าชู้ เรื่องเที่ยวกลางคืนต่างๆ ถามว่าแต่งงานมากี่ปีแล้ว ทั้งคู่บอกว่าแต่งงานกันมา ยี่สิบสาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ส่วนเรื่องที่ถูกตั้งฉายา ซินเดอเรลล่าเมืองไทย กบ ปภัสราได้เผยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นพี่เอไฮโซตระกูลดัง แล้วเขาพ่วงเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงวิทย์ด้วย แล้วเราเป็นอาชีพนักแสดงสายเต้นกินรำกิน อยู่ๆเขามามองเรา เสร็จสองเดือนเองแต่งเลย แต่ก็ไม่ได้ท้องก่อนแต่งนะคะถามว่าสมัยก่อนได้ยินกิตติศัพท์มาว่าเอพรเทพก็ไม่ธรรมดา พี่เอตอบว่าช่วงนั้นโสดครับ คือแต่งงานมาแล้วก็หย่ากัน กบได้บอกว่าโสดมาสิบปี ด้วยวัยของเราสองคน ทำไมสองเดือนถึงแต่งงานเร็ว คือด้วยวัยด้วย กบอายุสามสิบกว่าแล้ว พี่เอสี่สิบแปด อย่างที่พี่เอบอก การใช้ชีวิตมันจะรอดหรือไม่รอด มันอยู่ที่เราสองคน เราก็ถือว่าพร้อมแล้ว ถือว่าเขาก็ให้เกียรติเราถามว่า ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาไม่ทะเลาะกันเลยหรอ พี่เอตอบว่าก็ตึงๆกันก็ไม่ได้รุนแรง เรื่องเล็กๆนะ เรื่องใหญ่ๆไม่ค่อยทะเลาะกันหรอก น้องเหนือบอกว่าทะเลาะกันเรื่องช้อปปิ้งค่ะ กบได้บอกว่าถ้าตึงๆก็เรื่องลูกเป็นหลัก เรื่องช้อปปิ้งเป็นเรื่องรอง ยอมรับว่าแยกห้องนอนกันจริง พิธีกรถามว่ารักกันขนาดนี้แยกห้องนอนกันหรอ กบได้ตอบว่าจริงๆเราแยกมานานแล้วเนอะป๊าป๊าพี่เอ๋บอกว่าจริงๆผมเป็นคนนอนกรนดัง แล้วก็เปิดทีวีนอน เขาไม่ต้องมืด แต่ก็ฟังเทศนอน เขาออกกำลังกายยังฟังเทศเลย ถามว่าพี่เอ๋ตอนวัยรุ่นฮอตมาก พี่เอ๋ตอบว่าสมัย Saturday Night ที่เที่ยวบ่อยๆ ก็จะมีที่จอดรถของตัวเอง มีโต๊ะของตัวเอง เต้นกันทั้งคืน ส่วนใหญ่จะเต้นบนลำโพง พิธีกรถามว่าพี่กบไม่กลัวหรอวีรกรรมที่ผ่านมากบได้บอกว่าไม่ค่อยได้กลัวเรื่องแบบนี้ เราก็มีความมั่นใจในตัวเรา เราทำมาหากินได้ด้วยของตัวเราเอง เขาบอกผู้หญิงจะมีค่า เราต้องสร้างทุกอย่างด้วยตัวเราเองก่อน ถ้าเรามีแล้วเราก็อยู่ได้ ถ้าวันหนึ่งคนเราถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ กบมองแค่นี้ แล้วที่ผ่านมาไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณบอกจะมาเริ่มต้นกับเราก็ต้องหยุด แล้วเจอตอนที่แต่งงาน ตอนจีบกันเมื่อก่อน มีเพจเจอร์หนึ่งหกสองไง เลิกติดต่อกับผู้ชายคนนี้ซะ มาอย่างนี้เลย ทักมาก็ให้ดู เราบอกไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ทำไมเล่นแบบนี้ ให้หยุดเดี๋ยวนี้ด้วย แต่เขาก็บอกว่าเขาโสด เราก็คบไป พอหลังแต่งงานก็มีอีก มีส่งจดหมายมาที่บ้าน วัวเคยค้า ม้าเคยขี่ ก็เอาจดหมายมาให้ดู ทำไมมีคนส่งจดหมายมาหาหนูแบบนี้ ก็งง นี่เราแต่งงานมีลูกแล้วนะ ทำไมยังมีจดหมายแบบนี้มาหาเรา กบมองอย่างนี้นะ คนที่รักเราก็มี เราไม่ได้แคร์ในความรู้สึก ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีความสุขในชีวิตของเราพอแล้ว ถ้าเรามีความสุขในการกระทำแบบนั้น ก็คงต้องปล่อยเขา แสดงว่าเขาต้องทุกข์จริงๆ เขาถึงทำแบบนี้ได้